สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้พามาหาหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง นี่ครับ หาหน่อไม้ไร่ไปไว้ต้มไว้แกงครับ ทำการคอนดีๆ ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ละหน่อ แต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ ครับ ไปไว้ต้มไว้แกงครับพี่น้อง ครับ แต่หน่องามๆ เลยครับพี่น้อง ทำการคอนดีๆ ก่อนครับ แกงแซ่บๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หน่อนี่ครับ สวยงามนะครับ หน่อบักใหญ่ เอา นี่ครับพี่น้อง อีกกอหนึ่งครับ งามๆ ครับพี่น้อง ใส่ของผิดประเภทแล้วครับพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมาครับ ผ่าฟันยากแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ครับ ทางในก็มีครับ เอา เดี๋ยวทำการฟันเอาก่อนครับพี่น้อง เอายากแหน่จักหน่อยครับ บ่ได้เอาเสียมมาครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ทำการฟันเอาเลยครับ ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กอนี่ครับ กากสากเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ หลายเลยครับ เอา เดี๋ยวขอตัวฟันเอากันครับพี่น้อง เอา นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงาน ในการมาหาหน่อไม้ไร่มื้อนี้ครับ ครับพี่น้อง แต่หน่องามๆ ครับ ได้ประมาณนี้ครับ มากับลูกสาว ครับพี่น้อง พอได้ไปต้มไปแกงครับพี่น้อง มาเด้อครับ มากินแกงหน่อไม้นำกันครับ แกงหน่อไม้ไร่ ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง